เอ้ย คือผมเคยมาสตรีมนะครับผม <laughs> ต้องขอโทษด้วย แล้วการนี้จะอัพแบบยาวๆหน่อยแล้วกัน วันนี้มาเช้า เพราะว่าตอนเย็นอาจจะไม่มาเลย ทุกวันละ ไม่ทุกวันหรอกเป็นบางวันละกัน เพราะว่าถ้าตอนเช้าคือเวลาที่แบบ นอนดีกว่า มันเป็นเวลาบางวันผมก็ไม่ได้นอนด้วย แย่จัดเลย บางวันที่ไม่ได้นอนเนี่ย แต่ทำไงได้ ตดครับตะกี้มือมาลั่นไปเอง เรียกผมว่า ไอ้ไส้กรอก ไส้กรอกน้อย วันนี้ผมมาชิวๆครับผมมาเก็บเวลาไปเรื่อยๆ ทำใจได้ สตรีมหลุดก็ปกติ <laughs> จะหลุดอีกไหมก็ ไม่เสี่ยง ดวงกันแล้วกัน
Please head towards pirate ship.
มาไกลเลย มามาร์คเรือ แอปมันก็แนะนำมานะ ว่าถ้าสตรีมมันหลุดอย่างนี้ ให้ทำไง
Number 4, leave the team.
ให้ล้าง การดาวน์โหลดแล้วก็ให้ อะไรหลายอย่างเลย ไฟล์น่าจะเยอะน่าดูเลย <coughs>
Number 3, leave the team. Number 1, leave the team.
โอ้โหเมื่อวานนี้แล้ว อยากเป็นดับเบิลทูอ่ะ ไปในเกมไว้ไหมสโลว์แล้วกัน